วันนี้มันจะเป็นปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆร้านเราจะมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะ
นี่จะบอกว่าหมูกรอบกรอบมาก
กรอบมาก
แบบกัดตอนนี้ได้ยินไปถึงหน้าปากซอย
ตอนนี้สมองสะเทือน
มันเคยมันเคยเกิดเอออุบิเหตุตรงนี้ครั้งนึงจำได้ไหม
ก็เดือนที่แล้วที่มีคนตายอ่ะจำได้ปะเดือนที่แล้วที่มีคนตายอ่ะจำได้ปะ
ใสๆพี่น้องฟังสอยผู้สาวสำน้อยมาอยู่อเมริกาเปิดบงเปิดบาร์หาเงินเลี้ยงพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องอวยพรให้ข่อยรวยแน่จังสิกะว่าสอย สั่นไหมรอบนี้สั่นไหม เพิ่งนึกได้ต้องสั่นก่อน สวัสดีค่ะ มาตา Fire Thai Fusion อีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ พิเศษอีกแล้ว <laughs> เราไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้มันจะเป็นปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆร้านเราจะมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะ ก่อนที่จะอ่า Fourth July Fourth July ก็คืออ่าวัน Independence Day ก็คือวันประกาศอิสรภาพของอเมริกานะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากรู้ลองไปศึกษาได้นะคะ คนอเมริกาแบบว่าจุดพุงจุดพลุอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนปีใหม่อะเนาะเหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่ามันมันยิ่งใหญ่อะเนาะ Fourth of July เราแบบว่าเราเรารู้สึกภูมิใจแล้วอยากจะขอบคุณประเทศอเมริกามากเลยนะคะ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสเอ่อได้มีที่ยืนนะเนาะหาเงินอะไรอย่างเงี้ย ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เราจะทำอาหารเลี้ยงพนักเอ้ยเลี้ยง ลูกค้า เลี้ยงพนักงานก็สี่ห้าอย่างนะคะเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครจะมาก็แค่ซื้อดื่มกับเราแล้วก็กินข้าวนะคะ
วันนี้ expect อ่าขายที่เท่าไหร่
แล้วก็ มัน expect ยากว่ะ สามพันไหม
สามพันเนาะ
สามพันเหรียญนะคะ วันนี้เราเปิดสี่โมงเย็นนะคะเพื่อนๆจนถึงเราไม่แน่ใจว่าปกติเราปิดเที่ยงคืนนะคะเสาร์อาทิตย์แต่ว่าเราน่าจะปิดประมาณตีสองตีสามนะวันนี้แต่ถูถูถูบ้านรอก่อน ถูบ้านรอลูกค้าก่อน
ทำไมไม่ให้ลูกน้องมาถูเป็นเจ้าของร้านไม่ใช่หรอ
เราก็ต้องทำเยอะกว่าคนอื่นนะ ยิ่งเป็นเจ้าของร้านเราต้องทำเยอะกว่าคนอื่นนะคะ ใครบอกว่าเจ้าของร้านเป็นเสือนอนกินมันไม่ใช่นะคะ
เสร็จแล้วก็ไปล้างห้องน้ำด้วยนะ
ได้ได้ได้
แล้วก็จานอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอเค
มันมันมันยังล้างไม่เสร็จ
จัดไป
โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปนั่งรอลูกค้าชิวๆอยู่หน้าร้าน
ปกติงานพวกนี้มันก็คืองานของบาร์เทนเดอร์นะคะ แต่เรายังไม่มีบาร์เทนเดอร์ เราก็จะเป็นบาร์เทนเดอร์เอง
จะอยู่ถึงเหรอเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอยู่ถึงไหม
ใช่ไหม
แก่แล้วอะร่างกายมันไม่ไหวแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถามน้าส้มก่อนนะว่าคืนนี้น้าส้ม expect tip ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปถามก่อน น้าส้มกับที่ชาวันนี้จะเป็น wait นะคะ วันนี้เรามี wait แค่สองคนน้าส้มคืนนี้ expect tip ที่เท่าไหร่
ขอร้อยเดียวพอ
น้าส้มขอร้อยเดียวทิปอย่างเดียวที่ชา expect อยากได้เท่าไหร่คืนนี้
อ่า เอ่อร้อยเดียวก็ได้ค่ะ
ร้อยเดียวกี่ชั่วโมงนะไม่กี่เอ
เอ่
อ่สี่
อ nine เก้าเออ กี่ชั่วโมงวะ
ขอโต๊ะปังๆยี่สิบ up up
แปดชั่วโมงแปดชั่วโมงใช่ไหมเราเปิดสี่โมงถึง
ยี่สิบ up up
แล้วส้มหยุดถึงเที่ยงคืนแปดชั่วโมง
โอเค เอา expect tip อย่างเดียวร้อยหนึ่ง expect tip อย่างเดียวร้อยหนึ่ง
หวังน้อยมากร้อยหนึ่ง
อ่าขอน้อย เดี๋ยว you จะดูไว้ก่อนนะคะว่าเราจะได้ถึงเป้าไหม เดี๋ยวให้มาตามไปรีวิวพริกทอดแม่ก่อนเพียนรีวิวพริกทอดให้หน่อยพริกทอดแม่ทำ
เพื่อนๆ ร้านเรา plan ที่จะขายซอส homemade ของเราเองนะคะ พวก snack เนาะ พวกผัดไทยซอส ยำยำซอสเทอริยากิซอส มีซอสอะไรเกี๊ยวซ่าซอส
อืม
Okay.
เอ่อเทมปุระซอส ร้านเราจะ plan ที่จะขายซอส
เดี๋ยวต้องรอดูต่อไป
ใช่ แต่รอดูต่อไปนะคะ เพราะมันจะมีขั้นตอน
ต้องเริ่มบอกว่าเมื่อก่อนเห็นพิมรี่พายเขาขายพริกใช่ไหมแล้วเราก็อยากกินมาก แล้วทีนี้มันไม่มีขาย
เออใช่
ตอนนั้นท้องจำได้เลย แล้วอยากให้แม่ทำให้กิน เป็นยังไง
เผ็ด
อร่อยกินกับข้าวนะ
แม่จะปรับปรุงสูตรมาเนาะจนมาถึงตอนนี้มันจะมีงา
อือหือ
แต่งาแพงมาก มันจะมีซาซิมิซีแล้วมันจะมีต้นหอมทอด
อร่อยอันบ้านหลังนี้ทำทุกอย่าง
อืม
อันนี้ อันนี้แพ็กเกจยังไม่ ยังไม่สมบูรณ์นะ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่เข้าร้านเยอะนะคะ แอรอนเขาจัด catering แล้ว แบบว่าสำหรับวันนี้นะคะ ใครมาปาร์ตี้กับเรา ก็มีอาหาร on the house เด้อกินฟรีไปเลย
มันเป็น ten พี เอ็ม อ่ะ จริงๆมัน ten เอ เอ็ม พี่นุชไปป่ะ
ตอนนี้ลูกค้า วี ไอ พี ของเรา
เห็นการ์ดอยู่
เป็นไงอร่อยไหม
อ๋อ มี appointment เหรอ
อร่อยมากค่ะ นี่จะบอกว่าหมูกรอบคือ กรอบมาก
กรอบมาก
แบบกัดตอนนี้ได้ยินไปถึงหน้าปากซอย
ตอนนี้สมองสะเทือน <laughs> เราจะต้องจัดโต๊ะห่างๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวกินหมูกระทะมันสิมา
หมูกระทะ
เนี่ยหมูกรอบแบบ
อ๋อเออ
ยูทำแบบนี้พอได้ไหมเพื่อนๆอุ้ยยุ่งมากในครัวน่ะ
อยู่นี่มานั่งกินเร็ว
หนา
อือหือ
แล้วถูก
อ๋อขอโทษนะยูขอทำ YouTube
อ๋อ ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์
แม่
เดี๋ยวเราจะมีล้าน sub เร็วๆนี้นะ น่าจะอีกประมาณห้าปี ล้าน subscribe สองทุ่มสิบห้าแล้วอ่ะ พ่อทำกับข้าวไว้เยอะปาร์ตี้อ่ะ แล้วแบบ ไม่มีใครมาเลยอ่ะ มีโต๊ะเดียวอยู่ตรงนี้โต๊ะ วี ไอ พี ของเรา รอบข้าวตรงเนี้ยสิเป็นหมันหรือเปล่า
ส้มตำโคกสอง
ส้มตำโคกสอง
ไอ้เลยนะ แล้วพี่หวานใช้ใส่ชื่อเข้าไปในไหน ใส่ชื่อเข้าไปใน
<laughs>
no no
Overstay that.
เพื่อนๆคะตอนนี้มันสี่ทุ่มกับอีกสิบห้านาทีแล้วนะอะหยองอะแหยงอยู่คนมาปาร์ตี้ <laughs> เราทำกับข้าวไว้เยอะเลยนะ แบบเยอะมากอะประมาณเกือบสี่ร้อยเหรียญเนาะกับข้าวที่เราทำอะไรเงี้ยส่องอะไรส่องหาลูกค้า Go ahead, you call?
Yeah.
Yes, go ahead.
Hey, more people. ไปต้อนรับก่อนพี่ขวัญมาเป็นบาร์เทนเดอร์วันนี้ Hi.
ไม่ ไม่น่าจะมา
Um, I haven't ordered through Uber Eats.
Mm, yeah, I think we go check, okay?
Okay.
We go check.
แกเจ๊กี้มันบอกว่ามันลืม
ลืมเลย
ไทยที
อะไรที
Good night.
Are you leaving already?
Bye.
Bye.
อ่ะต่อ
ต่ออะไร ลืมแล้ว
มันไม่มีลูกค้ามากิน
เออ มันมีแล้วเมื่อกี้ไงสองคน
ทำไมเงียบจัง
เอาโทรหาสิโทรหาเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
พี่ขวัญ ไม่มาเหรอ พี่ขวัญไม่มาเหรอ
พี่ขวัญไม่มา
ไม่น่าจะมาเพราะว่าร้านนางแบบยุ่ง
เอาแล้วใครจะเป็นบาร์แอรอน
แอรอนไง
อ่า
มันไม่มีคน
แต่ว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ยุ่งนะที่ร้านไม่ยุ่ง
เหรอ
วันนี้ก็ไม่ยุ่ง จริงเหรอ
กับข้าว
กลับบ้าน ไม่ มันก็มีคนมาอยู่
คนมาเรื่อย
เออ
บาย
คนมาอะไรมีแต่คนกลับ เอาอีกแล้ว เป็นไรมีอะไรขึ้นพี่ขวานนะ
ตอนนี้เพื่อนกำลังจะมาเที่ยวที่ร้านเราแต่ว่ามันมีเกาะกลางถนนน่ะเพื่อนข้ามมาไม่พ้นน่ะดูดิถนนมันเป็นสองเลนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเวลาจะมาร้านเราอะเราจะต้องอยู่ตรงเกาะกลางก่อน
ใช่ไหมเพื่อเพื่อเราจะกลับมา
ใช่แล้วเราต้องมองดีๆเพราะรถมันเร็วมากมันเคยมันเคยเกิดเอออุบัติเหตุตรงนี้ครั้งนึงจำได้ไหม
ก็เดือนที่แล้วที่มีคนตายอ่ะจำได้ปะเดือนที่แล้วที่มีคนตายอ่ะจำได้ปะ
เอาไทยมุงมากันหมดเลยเอ้ย
อ้าวบาเบอร์ไม่ต้องคอยแล้ว
Almost fucking flipped their car. And as soon as
อันนี้คนเห็นเหตุการณ์นะ พี่เจเห็นเหตุการณ์นะ
ในในทุกวันมันจะมีอะไรให้ตื่นเต้นนะจริงๆหน้าร้านเราเนี่ย แต่เดือนที่แล้วที่
That's good though.
ที่เกิดว่าตัวเองจำได้ปะเดือนที่แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ติดตาม YouTube เราอะตรงหน้าร้านเราตรงนั้นอะมีมอไซค์ชนแล้วเขาเขาแบบเสียชีวิตคาที่หน้าร้านเราเลยอะแต่หวังว่าไม่ไม่น่าจะมีใครเป็นอะไรเนาะ
ไทยมุงไทยมุงไทยมุงบอกเลยฝรั่งอะตัวมุงเลยนะ
เออฝรั่งก็มุงไทยก็มุงฝรั่งก็มุง
No one, no one travels down Eglin.
แต่ไม่น่าจะพี่เจ you want to go over there and ask if she okay?
She said her boyfriend is over there.
I'm sure the cops made sure she's okay.
อ๋อ อ๋อโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องแอมเขาเคลียร์อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเรียกเขามาสัมภาษณ์เขาต้องคิดอะไรอีเชี่ยหน้าร้าน Fire Thai Fusion มีอะไรวะตำรวจเต็มเลยอะไรประมาณเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า police car นะ แล้ว one small ambulance
เรียก ambulance ก็เสียราคาแพงไม่ใช่หรือ
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหรือห้า ambulance
ใช่
เอาไปดู นั่นรถรถเป็นยังไงบ้าง คนเป็นยังไงบ้าง เห็นเขาแบบเข็นคนขึ้นไปในเอ็มตรงนั้น โหเธอ หน้ารถเขายับเลยอะ เอ็มโอเคไหม โอเคไหม เจ็บไหม ลูกอยู่ในนั้นไหม เป็นไงบ้าง
เป็นเป็นยังไง
No, I was merged right here นี่เขาจะ turn left over here ไง
อ๋อ
You see? They hit me from the back. They were right behind me.
The technical pit hit you from back.
Yeah. They were right behind me. I was gonna turn left. Fire Fusion นี่ ไง
Okay, so they weren't merging then. They were already merged.
Yeah, I was already in the middle lane.
And they had to come out.
Yeah.
โอ้ตัวเองอยู่ในเลนกลางแล้ว แล้วเขาก็มาชนตัวเอง
Yeah เขาอยู่ใน I'm in the lane.
ในเลนกลาง เป็นไงเจ็บไหม
So you okay, babe? ไอเนี่ย hit hard เลยเนี่ย เลือดออกหัวเนี่ย
รถเขาแบบแอร์แบ็กแตกเลยดิน่ะ
Yeah. And that car's not as
แต่ ดีแล้วไม่เป็นอะไรมาก
เจ็บไหมอ่ะ เจ็บตรงไหน
หนูโอเค แต่แฟนหนูเลือดออกนิดหน่อยที่หัว
You okay?
เขาชนท้ายเขาชนท้ายน้อง
เหมือนเหมือนแก๊งวัยรุ่นมันล้อเล่นสงกรานต์
เป็นปาร์ตี้ที่เงียบ เงียบเหงา สุดรันทด เกิดอุบัติเหตุหน้าร้านเราแล้วเป็นเพื่อนเราอีกไงคะเพื่อนๆนี่คือปัญหา นี่คือเพื่อนเราแล้วเราก็เป็นห่วงเพื่อนเราอ่ะ มันเขากำลังเรียกไปสัมภาษณ์อยู่เนาะเพราะว่าตำรวจที่อเมริกาเขาฉลาดมากเลยนะเขาแค่เห็นไอ้
เอ้ยได้พันแปดแล้วนะเนี่ยในเนี้ยได้พันแปดแล้ว
เห็นไหมหนูก็หนูส่งหนูหนูเช็คอยู่เนี่ย
ก็ได้สองพันกว่าอยู่วันเนี้ย
ยังไม่ลืมดอน
ใช่
ใช่ใช่ยังไม่โดยพวกนั้นไง
เยอะที่หมายน่าจะเป็นพันอ่ะ คือตำรวจเวลาเขาส่องอะไรอย่างเงี้ยเขาดูเลยเขาเอาไฟฉายส่องดูเลยว่าแบบแบบเหมือนเป็นรอยยางอ่ะ เวลามันเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแบบสามารถแอรอนบอกว่าอย่างไอคนที่เขาไอโดนรถชนที่เป็นมอไซค์อ่ะเขารู้เลยนะว่าชนตรงไหนแล้วก็โดนลากไปกี่มาอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนเขาแบบมีเครื่องตรวจอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเออแอรอนกำลังจะติดกล้องวงจรปิดข้างนอกเลย
เออพูดถึงเรื่องวันนี้ดิเป็นยังไงบ้าง
เรา to go เยอะมากนะเพื่อนๆก็น่าจะได้เป้าสามสามพันอยู่เนาะสองสามพันอยู่แต่ว่า ยังไม่รวมบาร์นะบาร์ยังแบบว่า ไปขอช็อตสไปเดอร์กินซิเร็วๆยูดี้กินไม่ได้อีกละ
กินไม่ได้ กินเยอะก็ได้เยอะไปดิไปหาน้าส้มช่วยร้านทำยอดหน่อยเร็วไปกินช็อตไปขอช็อต
โอ้โห สภาพเนี้ยนะจะไปขอช็อต
เป็นปาร์ตี้ที่ไม่มีคนมาเลยอ่ะคือ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็
ไม่
ห้าหก
มา
เรา
คนแต่ถามว่ายอดยอด ขายเราปังไหมคือ
I was doing like I was doing Rollins before
ฟังอยู่ นะ
ปังอยู่นะใช่
on my flights too back in.
ไหม
แต่ว่าเสียดายกับข้าว
เออเสียดายกับข้าวที่เราทำไว้เอามึงจิไปใส่อีเหี้ยน
นี่แขกเต็มบาร์เต็มบาร์นะคะ
เต็มบาร์
ในบาร์ไม่มีเก้าอี้เหลือ
เรามี firework หลังรถนะ แล้วนะส้ม expect ทิปเท่าไหร่นะเมื่อวาน
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งจำได้
ได้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
over expectation ร้อยหนึ่งเหรียญ
ไม่นี่ไง แล้วก็บวกไปอีกยี่สิบไง
เออกลายเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญ
ร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญ
อันนี้
เออ
นี่ไม่รวมค่าตัวนะ
คือยังไม่
ไม่รวม
อืมยังไม่รวม
ค่าตัวแล้ว
ค่าตัว
ค่าตัว
ก็ค่า host
อืมยังไม่รวม
นะคะแล้วก็น่าจะได้เกือบสองร้อยเมื่อวาน
เบาโอ้ยรวยไม่หวัดไม่ไหว
เออ
แล้วก็รวมๆทั้งหมด to go order dine in bar เราขายได้เท่าไหร่นะ
รวมยอด ตอนแรกมันสองพันเก้าบวกกับอีกหกร้อยเจ็ดสิบ
กลายเป็นสามพันหกร้อยสี่สิบ
สามพันหกร้อยสี่สิบเหรียญนะคะ เมื่อวาน รวมบาร์ด้วยนะคะ บอกเราจ้าตัวเอง thank you นะเจอกันวันไหนวันอังคาร
อ๋อ bye bye bye
โอเค ขอให้รวยๆนะ โอเค เราก็ต่ำตามเป้า แต่ว่าเหนื่อยแล้วก็เมาแล้วก็สนุก ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามารวมยอดเอ่อทั้งอาทิตย์ที่เราขายได้วันนี้ดีกว่า อาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมแล้วเท่าไหร่วะ ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันเก้าประมาณนี้นะเพื่อนๆเราจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วเพื่อนๆคะอาทิตย์นี้ เราขายได้ทั้งหมดหกวันนะคะ ที่เราขายวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบหกจุดเก้าหกเหรียญอาทิตย์หน้าเราหวังว่าเราจะได้ สองหมื่นห้าพัน นะคะเพื่อนๆดูมันก้าวกระโดดมาประมาณ ห้าพัน เลยนะ วันแรกเราขายได้ พันสองร้อย สองพันหกร้อย สองพันเก้าร้อย สามพัน สามพันสองร้อย ตอนนี้เป้าที่เราแบบว่าขายได้มากสุดนะ ของอาทิตย์นี้ก็คือ สี่พัน เหรียญนะคะเพื่อนๆหนึ่งวันเต็มวันนะคะ เพราะว่ามันยุ่งมากๆ แล้ว to go เยอะมากๆ แปดพันแปด
แต่ไม่มีร้านไหนเขากล้าเปิดบัญชีให้ดูนะ ทำไมเธอกล้าทำ
เอาเรากล้าทำเพราะเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่าเราเรามาถึงจุดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราเคยพูดไปตั้งแต่ที่แรกแล้วเนาะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง เราทำให้มันดีที่สุดแต่ว่า goal ของแอรอนก็คือวันละ หกพัน แต่ goal ของมาตาวันละ สามพัน
<laughs>
เราอะทำได้มากกว่า goal ของเราเลยนะ เราก็เลยตั้งมากขึ้นนะจากจากบันไดแรกเนาะเราก็เลยตั้งขึ้นเป็นของมาตา ห้าพัน แต่เรายังไม่รู้นะว่าหน้าหนาว
แล้วจะมีคนมาดราม่าว่าเปิดยอดอย่างเงี้ย
ใช่
เวลาไม่กลัวแท็กถึก อะไรเหรอ
Oh my god เรา
เราทำทุกอย่างถูก
เรา report ทุกทุกบาททุกสตางค์นะคะเพื่อนๆ zero zero เรา report หมด เราคิดถึงอนาคตนะคะเพื่อนๆ อนาคตที่เราเรา report ให้กับ Iris เพราะว่าอนาคตเราอยากจะมีสาขาสองสาขาสามสาขาสี่เรา report เงิน income ของเราให้แบบว่ามี history เนาะแล้วในอนาคตเราสามารถที่จะไปกู้ที่จะซื้อตึกในราคาหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้าน อยากทำให้มันถูกกฎหมายอะ
เราอยู่ประเทศเขาเนาะ
เราคิด มันได้คุ้มเสียไหมนะ แต่ว่าเราคิดว่ามันมันคือส่วนที่เราจะต้องจ่ายอะดูสิ
ขอจับมือหน่อยคนดีนะคนดี
นะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะเฮียนฝากเพื่อน
ฝากกดไลค์
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
อย่าเพิ่งสอย
ฝากกดไลค์ฝากกดตาม ฝากกดติดตามนางฟ้าฟอร์ดบตันเลย
ฝากกดไลค์กดตาม ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจมาตาไฟใจฟิวชั่นในฟอร์ตวอเตอร์บีชฟลอริดา
ด้วยนะ เพื่อนๆเห็นไหม จุดกันเอง เห็นป้าข้างๆบ้านเราเขาก็จุดกันเอาไปไหนละ
อ้าวกวางไม่มา
ได้แล้ว Can you hold this camera?
มันจะมีแบบยี่สิบกว่าช็อตที่แบบเราไม่ต้องจุดอะ เอมมาระวังลูก ตัวใหญ่ทุกปีอ่ะพี่ แต่ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ดูเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนบ้านเราจุด
นั่นก็บ้านนี้เหรอ
ไหนไหน โอ้ อันนี้สวย